ถึงขั้นตอนการใส่หัวกะทิ ที่ยายบอกว่าต้องต้มมันให้สุกก่อน ใครจะเติมน้ำเยอะแค่ไหนก็ให้เติมเอา นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว แล้วใส่หัวกะทิลงไป คนสักพักนะ คนสักครู่ ถึงจะเอาออกไม่ใช่เทลงไปแล้วออกเลย ให้มันเดือดก่อนนิดนึง แค่นี้น้ำที่ยายเอาในการบวชมัน5 นาที ชิมความหวานได้ตามชอบ ยายไม่ได้ชั่งไม่ได้ตวงนะ กะเอาเลย ถ้าไม่หวานยายก็เติมเอาเอง เพราะเราทำไม่ได้ทำเป็นมืออาชีพ เราทำกินเอง อยากใส่อะไรก็ใส่ ใบเตยยายก็ใส่นะ แต่ยายตักออกแล้ว ยายไม่ได้ให้เห็นเฉยๆ เพื่อความหอม สุกแล้วจ้ะ